สวัสดีค่ะใน EP นี้เรามาต่อช่วงลายที่ 2 ของกระโปรงตัวนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูผังลายของช่วงที่ 2 กันก่อนนะคะ 1 ช่วงลายจะมีทั้งหมด 4 แถวจะได้เท่ากับ 1 ช่วงดอก ผังลายจะมีการขยายเพิ่มขนาดของลายดอกขึ้น 3 ระดับนะคะ ขนาดแรกที่เราจะขึ้นงานก็คือขนาดเล็กสุด ขึ้นงานด้วย F 5 หลักก็จะได้กลีบดอกทั้งหมด 4 กลีบนะคะ ขนาดที่ 2 ช่วงตรงกลางของลายจะขึ้น F ทั้งหมด 7 หลัก ได้กลีบดอก 6 กลีบดอกนะคะ ช่วงสุดท้ายตรงชายกระโปรงเราจะขยายลายเพิ่ม เป็น 9 หลักแล้วจะได้กลีบดอกทั้งหมด 8 กลีบดอกนะคะ ชายกระโปรงก็จะบานออกขยายออกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราถักกระโปรงช่วงแรกได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วเรามาเริ่มงานช่วงลายที่ 2 กันเลยนะคะ เราจะขึ้นช่วงลายที่ 2 จากแถวนี้นะคะ แถวที่เป็น F 1 หลักแล้วก็ถักขั้นด้วยโซ่ 1 แบบนี้นะคะ ปิดแถวสุดท้ายของช่วงลายที่ 1 แล้วทำการถักเลื่อนห่วงไป 1 ครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้จุดเริ่มงานของเราไปอยู่ตรงกลาง แถวแรกเราจะขึ้นงานด้วยการถักโซ่ 4 โซ่นะคะ แล้วถัก X ลงตรงช่องที่เป็นโซ่ 1 ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่ 4 X ลงตรงช่องที่เป็นโซ่ 1 ตรงนี้ค่ะ ถักโซ่ 4 แล้วถัก X ลงตรงช่องไปจนจบแถวเลยนะคะ งานที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อถักแถวที่ 1 จนจะจบแถวแล้วเราเหลือไว้ 1 ห่วงโซ่นะคะ เราจะปิดงานโดยการถักโซ่ 2 ค่ะ แล้วพันหัวเข็ม 1 ครั้งนะคะ พันหัวเข็ม 1 ครั้ง แทงเข็มไปตรงจุดเริ่มต้นจุดที่เราจะเชื่อมต่อกันเนี้ยค่ะ แล้วก็ปลด 1 ครั้ง ปลด 2 ครั้ง ปิดงานแบบนี้แถวที่ 2 ที่เราจะขึ้นงานเราก็ไม่ต้องทำการเลื่อนห่วงนะคะ แล้วเราจะขึ้นแถวที่ 2 โดยการถัก F ลงตรงช่องตรงนี้นะคะจำนวน 5 หลักค่ะ 2 หลัก 3 4 5 แล้วถัก X ลงตรงห่วงโซ่ถัดไปเลยนะคะ ถัก X หรือการถักควักธรรมดานะคะ แล้วถักโซ่ 4 โซ่ X ลงห่วงถัดไปค่ะ แล้วถักโซ่ 4 อีกครั้งหนึ่ง X ลงห่วงถัดไปอีกครั้งหนึ่งจะได้ 2 ห่วงโซ่นะคะ แล้วพันหัวเข็ม 1 ครั้ง ถัก F ลงห่วงโซ่ตรงนี้ 5 หลักนะคะ พันหัวเข็ม 1 ครั้ง ถัก 5 หลักลงตรงนี้ค่ะ 3 หลัก 4 หลัก 5 หลัก พอได้ครบ5หลักแล้ว ถัก X ลงห่วงถัดไปเลยนะคะ แล้วถักโซ่4 X ลงหลักถัดไป จำนวน2ห่วงโซ่นะคะ ถักโซ่4ครบ2ห่วงแล้วเราจะถัก F ตรงช่องถัดไปเลยนะคะ จะสลับถักสลับกันไปแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะ F 5หลักสลับกับถักโซ่4 2ห่วงนะคะ งานที่ได้ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อถักมาจนจะจบแถวที่2ของช่วงลายที่2ถ้าขึ้นช่วงลายแรกหารด้วย4ลงตัวแล้วงานของเราจะไม่มีหลักเศษเลยนะคะ จะพอดี เราจะปิดงานโดยการถักโซ่2นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งแทงเข็มไปตรงจุดเชื่อมต่อปลด1ครั้งปลด2ครั้งและปลด3ครั้ง หลักที่เราขึ้นงานมันก็จะไปอยู่ตรงกลาง ขึ้นงานแถวที่3โดยการพันหัวเข็ม1ครั้ง ถัก F ลงหลักแรก ถักขั้นด้วยโซ่1แล้ว F ลงหลักถัดไป ถักขั้นด้วยโซ่1แถวนี้เราจะถัก F แล้วถักขั้นด้วยโซ่1นะคะ ถัก F ลงหลักต่อหลักเลยนะคะ F หลักที่3โซ่1ถัก F หลักที่4ลงหลักที่4เลย แล้วก็ถักขั้นด้วยโซ่1ถัก F ลงหลักที่5ได้ครบ5หลักแล้ว เราถัก X ลงห่วงโซ่ตรงนี้เลยนะคะ ไม่ต้องมีโซ่นะคะ ตรงนี้ งานของเราที่ได้ก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อไปถักโซ่4โซ่นะคะ X ลงห่วงโซ่ถัดไปเลยนะคะ ช่วงลายถัดไปเราก็จะพันหัวเข็ม1ครั้งถัก F ลงหลักแรกแล้วถักขั้นด้วยโซ่1นะคะ F หลักที่2ถักขั้นด้วยโซ่1ตรงนี้จะเป็นลายพัดนะคะ ถัก F สลับกับโซ่1จนครบ5หลักนะคะ แล้วถัก X ลงห่วงโซ่ถัดไปเลยค่ะ แล้วถักโซ่4 X ลงหลักถัดไป ถักสลับกันไปแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะ งานของเราที่ได้ออกมาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อถักจนจะจบแถวที่3แล้วเราจะปิดแถวที่3โดยการถักโซ่2แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วแทงเข็มลงตรงจุดเชื่อมต่อปลด1ครั้ง2ครั้งและ3ครั้งเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นงานแถวที่3แถวนี้เราจะถักขึ้นต้นด้วยโซ่2ก่อนนะคะ มันจะเป็นกลีบดอกของลายพัดแล้วนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง ถัก F ลงตรงช่องตรงนี้นะคะจำนวน3หลัก แล้วรวบเป็น1นะคะ2หลักปลด1ครั้ง3หลักปลด แล้วค่อยรวบเป็น1นะคะ แล้วถักขั้นด้วยโซ่3 2 3 พันหัวเข็ม1ครั้ง ถัก F ลงตรงช่องนี้อีก3หลักนะคะ ถักให้ครบ3หลักแล้วค่อยรวบเป็น1กลีบดอกนะคะ3รวบ แล้วถักขั้นด้วยโซ่3ถักแบบนี้ให้ครบ4ช่องนะคะ ก็จะได้4กลีบดอก เพื่อนๆท่านไหนที่ดูแพทเทิร์นออกก็สามารถถักตามแพทเทิร์นไปได้เลยนะคะ คลิปเป็นคลิปตัดต่อถ้าเร็วไปก็สามารถกดหยุดหรือดูไม่ทันก็กดย้อนกลับไปดูได้นะคะ เมื่อถักงานครบ4ช่องแล้วได้4กลีบดอกแล้วเราจะถักโซ่2นะคะ ตรงนี้โซ่2แล้วถัก X ลงตรงห่วงโซ่ถัดไปเลยค่ะ งานที่ได้ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ช่วงดอกที่2อย่าลืมถักโซ่2ก่อนนะคะ แล้วก็ทำการถักซ้ำเหมือนดอกแรก ถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ เมื่อถักมาจนจบแถวแล้วเราจะถักโซ่2แล้วปิดงานลงตรงจุดเชื่อมต่อตรงนี้เลยนะคะ แทงเข็มแล้วดึงไหมผ่าน จุดนี้เราจะทำการเลื่อนห่วง3ครั้งนะคะ โดยการแทงเข็มลงช่องโซ่ตรงนี้1ครั้ง2ครั้ง ครั้งที่3ตรงปลายกลีบดอกตรงนี้นะคะ แถวนี้เราจะทำการถักโซ่4โซ่นะคะ พอถักโซ่ครบ4โซ่แล้วเราจะถัก X ลงตรงปลายกลีบดอกตรงนี้เลยนะคะ แล้วทำการถักโซ่4โซ่อีกครั้งค่ะ ถัก X ลงปลายกลีบถัดไปเลยนะคะ แล้วถักโซ่4โซ่อีก ถัก X ลงตรงปลายกลีบถัดไปอีกค่ะ แล้วตรงนี้ถักโซ่4โซ่อีกครั้งนะคะ แล้วถัก X ลงตรงปลายกลีบของดอกถัดไปเลยค่ะ1ช่วงลายเราจะมี4ห่วงโซ่นะคะ1 2 3 4ถักโซ่4โซ่แล้วถัก X ลงตรงปลายกลีบทุกกลีบตลอดทั้งแถวเลยนะคะ แถวนี้ก็คือแถวที่1ของลายนะคะ ของลายที่2ลายพัดตัวนี้จะมีทั้งหมด4แถวนะคะ แถวที่1จะเป็นการถักโซ่ แถวที่2ถัก F 5หลัก แถวที่3ถัก F แล้วถักขั้นด้วยโซ่1นะคะ แถวที่4ถัก F 3หลัก รวบเป็น1กลีบ ถักขั้นด้วยโซ่3ปิดงานแถวนี้ด้วยการถักโซ่2แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง เหมือนเดิมนะคะ แทงเข็มลงตรงจุดเชื่อมต่อแล้วก็ปลด3ครั้งนะคะ ตรงจุดนี้เรายังไม่ถึงจุดที่เราจะถัก F 5 หลักนะคะ เราจะต้องทำการถักโซ่4โซ่แล้วถัก X ลงตรงห่วงตรงนี้ก่อน จุดที่เราจะถัก F 5 หลัก มันจะอยู่ตรงกลางของลายเลยนะคะ ตรงจุดนี้คือเราจะถัก F 5 หลัก เหมือนแถวที่2ตรงนี้นะคะ 1 หลัก 2 หลัก 3 หลัก 4 หลัก 5 หลัก พอครบ 5 หลักก็ถัก X ลงตรงห่วงโซ่ถัดไปเลยนะคะ แล้วก็ถักโซ่ 4 โซ่ค่ะ 1 2 3 4 ถัก X ลงตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ถักโซ่ 4 โซ่ค่ะ 1 2 3 4 เราจะได้ช่วงโซ่ 4 โซ่นี้จำนวน 2 ช่วงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตรงที่เราจะถัก F 5 หลักค่ะ มันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ กลางของดอกเลยค่ะ เราจะถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ พัดเล็ก F5 หลักกลีบดอก 4 กลีบนี้เราจะถักแค่ 2 ช่วงลายนะคะ ถักซ้ำแค่ 2 แถวนะคะ ก็คือ 1 2 3 4 1 2 3 4 นะคะ ถักซ้ำวนไปแบบนี้ให้จบลายเลยนะคะ ความยาวของกระโปรงช่วงลายที่2เราสามารถคำนวณความยาวได้โดยการถักจบลายแล้วนำสายวัดมาวัดดูนะคะว่า 1 ช่วงลายของเรายาวเท่าไหร่ จบกี่แถวเราจะได้ความยาวกี่เซนกี่นิ้วนะคะ การปิดแถวงานของลายนี้จะมี2แบบนะคะ แบบที่1ก็คือถักโซ่2แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง แบบที่2ก็คือแบบแทงเข็มแล้วดึงไหมผ่านนะคะ เวลาจะขึ้นงานแถวต่อไปเราจะต้องทำการเลื่อนห่วง เพื่อที่จะให้จุดเริ่มต้นของเราไปอยู่ตรงกลางนะคะ ทำการเลื่อนห่วงไปแบบนี้นะคะ โดยการแทงเข็มลงช่องโซ่ตรงนี้เลยค่ะ ลายพัดของเราก็จะมีลักษณะเป็นแถวตรงแบบนี้นะคะ เมื่อเราถักลายพัดเล็กครบ2แถวแล้วนะคะ ช่วงลายต่อไปเราจะทำการขยายดอกให้ใหญ่ขึ้นโดยการเพิ่มหลักจาก5หลักเป็น7หลักนะคะ แล้วก็จะได้กลีบดอกทั้งหมด6กลีบนะคะ พอปิดงานแถวสุดท้ายเราจะทำการเลื่อนห่วงเพื่อให้หลักตรงที่เราจะขึ้นไปอยู่ตรงกลางปลายกลีบตรงนี้นะคะ เลื่อนห่วงไป3ครั้งค่ะ เราจะขึ้นงานแถวนี้ด้วยการถักโซ่5นะคะ เพิ่มจากช่วงลายก่อนจาก4เป็น5โซ่ค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วถัก X ลงตรงปลายกลีบดอกตรงนี้เลยนะคะ แล้วถักโซ่5 X ลงตรงปลายกลีบทุกกลีบเลยนะคะ เราก็จะได้ห่วงโซ่ทั้งหมด4ห่วงต่อ1ช่วงลายนะคะ ถักโซ่5แล้ว X ลงปลายกลีบไปจนจบแถวเลยนะคะ ปิดแถวนี้ด้วยการถักโซ่2แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง แทงเข็มลงตรงจุดเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ ควักไหมออกมาปลด1ปลด2ปลด3แล้วถักโซ่5อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไม่ถึงจุดที่เราจะทำลายพัดค่ะ ตรงที่เราจะถัก F 7หลัก มันจะอยู่ตรงกลางเลยนะคะ ตรงกลางตรงจุดนี้ค่ะ ตรงที่เราจะถัก F 7หลัก ถักโซ่5แล้ว X ลงตรงห่วงโซ่ตรงนี้ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะถัก F ทั้งหมด7หลักนะคะ เราจะเพิ่มขยายจากช่วงลายก่อนจาก5เป็น7หลักค่ะ1หลัก2หลัก3หลัก4หลัก5หลัก6หลัก7หลัก พอครบ7หลักแล้วก็ ถัก X ลงไปตรงห่วงโซ่ถัดไปเลยนะคะ ถักซ้ำวนแพทเทิร์นเดิมเลยนะคะ เพียงแต่ช่วงนี้เราจะเพิ่มแค่หลักจาก5หลักเป็น7หลักแค่นั้นนะคะ พอเราถักมาจนจบแถวสุดท้ายเราจะปิดงานลงตรงนี้เลยนะคะ แทงเข็มแล้วก็ดึงไหมผ่านเลยค่ะ เมื่อเราขยายขนาดของดอกจำนวนหลักเราเพิ่มขึ้น กลีบดอกเราเพิ่มขึ้น แถวต่อไปที่เราจะขึ้นงานเราจะไม่ได้แทงเข็มลงตรงทุกปลายกลีบแล้วนะคะ จุดที่เราจะเริ่มงานเราจะไปเริ่มงานตรงจุดนี้นะคะ เราจะทำการเลื่อนห่วงค่ะ เราจะใช้วิธีการเลื่อนห่วงนะคะ ตรงจุดนี้เลื่อนห่วงไป5ครั้งนะคะ แทงเข็มลงตรงช่องโซ่ตรงนี้1ครั้ง 2ครั้งที่3ตรงปลายกลีบตรงนี้นะคะ ครั้งที่4ตรงช่องโซ่ตรงนี้ค่ะ ครั้งที่5ลอดลงไปใต้ห่วงโซ่ตรงนี้นะคะ ลอดลงไปแล้วก็ดึงไหมผ่านออกมาเลยค่ะ งานเราจะคือเริ่มจุดตรงนี้นะคะ แถวแรกนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่5นะคะ แต่จุดที่เราจะถัก X ลงจะเปลี่ยนไป โซ่5ค่ะ จุดแรกที่เราจะถัก X ลงก็คือตรงห่วงโซ่ตรงนี้นะคะ สอดเข็มเข้าไปแล้วก็ควักไหมออกมาเลยนะคะ โซ่5จุดต่อไปเราจะข้ามไป1ห่วงโซ่นะคะ ไปถักเอาตรงห่วงโซ่ที่2ตรงนี้เลยค่ะ ถักโซ่5ค่ะ จุดต่อไปเราจะถัก X ลงตรงช่องโซ่ถัดไปเลยนะคะ ไม่ต้องข้ามนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด3ห่วงแล้วนะคะ ต่อไปถักโซ่5ค่ะ จุดที่เราจะถัก X จะเป็นจุดนี้นะคะ ตรงห่วงโซ่ตรงนี้เลย1ช่วงลายของเราก็จะได้4ห่วงโซ่นะคะ ถักวนซ้ำไปแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะ พอจบแถวที่1เราก็จะถักซ้ำวนแถวที่2นะคะ ก็คือถัก F 7หลักเหมือนเดิมนะคะ ช่วงดอกขนาดกลาง F 7หลัก เราจะทำทั้งหมด3แถวนะคะ3ช่วงดอกค่ะ ดอกเล็กเราก็จะได้ทั้งหมด5แถวแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเพิ่มขนาดของดอกขึ้นอีกนะคะ โดยการเพิ่มจำนวนหลักจาก7หลักเป็น9หลัก ก็จะได้จำนวนกลีบดอกทั้งหมด8กลีบดอกนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ จุดตรงกลางตรงนี้เราจะถัก F ทั้งหมด9หลักค่ะ ถักตามแพทเทิร์นเดิมไปเลยนะคะ เพียงแต่เพิ่มจำนวนหลักขึ้นจาก7หลักเป็น9หลักเท่านั้น เมื่อเราถักจนจบแถวสุดท้ายของดอกขนาดใหญ่แล้วจำนวนหลักของเราเพิ่มขึ้นจำนวนกลีบดอกของเราก็เพิ่มขึ้น เราจะทำการเลื่อนห่วงไปจำนวน5ครั้งเหมือนเดิมนะคะ เราจะขึ้นงานแถวแรกตรงจุดตรงนี้นะคะ การขึ้นงานแถวถัดไปโดยการถักโซ่5แล้ว X ลงจุดที่เราจะ X ลงมันจะเปลี่ยนไปนะคะ กลีบดอกของเรามีทั้งหมด8กลีบนะคะ จุดที่เราจะ X ลงเราจะข้ามไป2กลีบ2กลีบต่อ1ห่วงโซ่นะคะ ถักโซ่5ค่ะ3 4 5ข้ามห่วงโซ่ไป1ห่วงนะคะ ลงห่วงที่2ตรงนี้ค่ะ แล้วถักโซ่5 1 2 3 4 5ข้ามไป1ห่วงหรือ2กลีบดอกตรงนี้นะคะ ลงห่วงที่2ค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ โซ่5ข้ามไป1ห่วงลงห่วงที่2ตรงนี้ค่ะ เราก็จะได้จำนวนห่วงโซ่ทั้งหมด3ห่วงโซ่แล้วนะคะ อีก1ห่วงโซ่เราจะไปลงตรงจุด เราจะไปลงตรงห่วงโซ่ของดอกถัดไปนะคะ ตรงนี้นะคะ โซ่ของเราก็จะครบ4ห่วงโซ่แล้วนะคะ1ช่วงลายมี4ห่วงโซ่นะคะทำให้ครบนะคะ ถักไปจนจบแถวเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นงานแถวที่2แล้วเราก็จะขึ้นงานแถวที่2โดยการถัก F9 หลักนะคะ เป็นดอกขนาดใหญ่ค่ะ ถักวนซ้ำไปแถวที่1 2 3และ4ดอกขนาดใหญ่จำนวน8กลีบนี้เราจะถักทั้งหมด3แถวนะคะ รวมดอกขนาดเล็กและขนาดกลางก็จะได้ทั้งหมด 8 แถวนะคะ กระโปรงตัวนี้ช่วงลายที่ 2 เราได้ความยาวที่ 9 นิ้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการความยาวมากกว่านี้ก็สามารถถักเพิ่มไปได้เลยนะคะ โดยการเพิ่มจำนวนแถวของแต่ละช่วงดอกก็จะได้ความยาวที่เพิ่มขึ้นนะคะ กระโปรงตัวนี้มีความยาวรวมช่วงลายแรกกับลายที่ 2 เท่ากับ 24 นิ้วนะคะ วิธีการถักเก็บลายริมชายกระโปรง การถักเอว ขอยกยอดไปไว้ EP หน้านะคะ เดี๋ยว EP นี้จะยาวเกินไปค่ะ แล้วเจอกันใน EP หน้านะคะ